สวัสดีทุกคนเดี๋ยวตอนนี้จะมาสอนวิธีการถ่ายภาพอ่าบุคคลที่ใส่เพียงเจียอยู่หลังอันนี้บ่บ่ใหญ่ประมาณหนึ่งมันมีหลายสีแล้วเราสิมาลองถ่ายแล้วก็มาแนะนำให้เบิ่งว่าการถ่ายภาพบุคคลใส่เจียสีแบบนี้และขนาดน้อยๆแบบนี้อ่าสิออกมาเป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน การถ่ายภาพในเทื่อนี้เราใช้ไฟแบบธรรมดาอ่าชุดหนึ่งประมาณ สามแสนนี่แหละ จะมีการเปิดอยู่สองระดับแบบค่อยแล้วก็แบบแรงแล้วก็เราใช้ผ้าสากหรือว่าเจียสีอยู่ห้าสีแต่ก็บ่ได้ถ่ายทั้งหมดดอก การจับก็หาหยังก็ได้สก๊อตหรือหยังก็แล้วแต่ไปจับใส่ขาหรือจับใส่อ่าฝาเรือนฝาห้องแล้วแต่บ่อนที่มันอยู่แล้วก็เราก็จัดแสงถ่ายแบบปกติเลย การถ่ายแบบนี้แล้วก็ด้วยขนาดภาพแบบนี้ก็สิได้มุมแคบๆได้เพียงหน้าหาเอิกหน่อยหนึ่งจะบ่ได้ทั้งหมดของโตเนาะซั้นเราก็เน้นที่อารมณ์ของตัวแบบในการแสดงออกมาอย่างเช่นสีหน้าท่าทางหรือว่าการโพสท่าต่างๆที่สื่ออารมณ์ออกมาโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศตอนถ่ายกันเลย เอาไว้อย่าติงเยอะมันนะ
ไม่รู้อ่ะ
ในส่วนของการจัดไฟก็ยับย้ายไปหน้ามาหลังอยู่ลุ่มขึ้นเทิงลองจัดเบิ่งเพื่อเบิ่งทิศทางของแสงว่ามันโอเคหรือบ่ในตัวนี้เราเอาส่วนของเจียใส่ไปก็คือเจียขาว soft อีกบาทหนึ่งเพราะว่าแสงจาก softbox ให้มันค่อนข้างแรงก็ได้เอาเจียกันอีกหอบหนึ่งเพื่อให้แสงมันนุ่มขึ้นสำหรับการจัดแสงเนาะบางครั้งเราก็สิจัดแบบตรงๆไฟตรงๆเข้ามาหน้าแล้วก็บางครั้งก็อ่าจัดแบบมุม สี่สิบห้า องศาหรือว่ามุมซักลงมาตั้งแต่ด้านเทิงก็สิได้อ่าลักษณะแสงที่แตกต่างกันและที่สำคัญเนาะเวลาที่ถ่ายรูปหยังพวกนี้นะถ้าอยากให้ได้อารมณ์แล้วก็ได้ฟีลในการถ่ายรูปแบบนี้ก็ต้องมีเพลงคลอเบาๆหน่อยหนึ่งเพื่อให้อ่าโตแบบแล้วก็สร้างภาพหรือทีมงานบ่กดดันแต่นี่เรามีสองคนก็เอาเพลงแบบสบายๆสำหรับการถ่ายรูปก็เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเบิ่งในส่วนของการ process อยู่ในคอมพิวเตอร์กันต่อเนาะว่ารูปมีหยังแหน่ที่มีมีรูปใดแหน่ที่ใช้ได้โอเคหลังจากที่ถ่ายภาพมาแล้วก็เราก็มา process เนาะใส่เอฟเฟกต์อ่าแต่งภาพออกมาเป็นตัวอย่าง after before นี่ before after ออกมาประมาณนี้เนาะ แต่ละภาพ ก็ในภาพนี่คือพยายามลดสีเหลืองลง แล้วก็ให้ภาพมันอมสีส้มหลายๆ สังเกตว่า background ของเราเป็นสีแดง แต่ว่าเราก็ดึงมาให้มันเป็นสีส้มเพื่อเป็นโทนเดียวกัน เป็นลักษณะการคุมโทน สำหรับภาพสีงามหรือบ่งามนี่เบิ่งตาม prop ตามเสื้อผ้าที่ใส่คือกัน บางครั้งเสื้อผ้าบ่เข้ากับ background ก็ถ่ายออกมาบ่งาม คือภาพนี้เสื้อสีขาวค่อนข้างจะคุมโทนได้ง่ายก็ออกมาได้งาม ถ้าใส่สีดำก็คิดว่าจะออกมางามคือกันเนาะ ภาพแต่ละภาพก็สิออกมาประมาณนี้ นี่คือภาพที่เราถ่าย ที่จริงก็ถ่ายไปหลายแล้วคัดมาได้ประมาณนี้ เพื่ออยากให้ภาพมันเบิ่งคล้ายๆเป็นฟิล์มแหน่หน่อยหนึ่ง เราก็เพิ่ม grain เข้าไปในประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พู้นแหละ ภาพออกมาประมาณนี้แหละ ก็สิมี grain หน่อยหนึ่ง มีคล้ายๆแบบเป็นฟิล์ม เป็นหยัง look ฟิล์ม เบิ่งแล้วมีมีเสน่ห์ รู้สึกจับต้องได้ ในส่วนขาวดำนี่ก็เน้นส่วนมืดส่วนสว่างเป็นหลัก อ่า แล้วก็มีส่วนของไฮไลท์ที่มันเพิ่มเข้ามาในด้านมืดที่กระทบใส่ เกิดให้เป็นมิติน่าเบิ่งกว่าเก่า โอเคเนาะ เดี๋ยวสิโพสต์รูปทั้งหมดลงเพจ อ่า SEESOUK Picture มีแต่ทุกคนฝากเข้าไปเบิ่งแหน่หลังจากที่ปล่อยคลิปนี้ออกไปแล้ว นี่คือทั้งหมดสำหรับคลิปเนาะ สำหรับใครที่เบิ่งและคิดว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยในส่วนใดเนาะ ขอบใจทุกคนที่ติดตาม